เทลงไป
ตากล้องพี่หลองคือใคร
อร่อยละแต่ผมยังไม่ได้ซิมมันเลย
ตอนที่อยู่นู่นนะเวลาพี่หลองทำกับข้าว
ผม วันนี้พวกผมจะไปค่ายลูกบ้านสวนครับ ไปทำเนื้อทำก้อยนะครับผมแล้วก็จะพามนุษย์ต่างดาวไปด้วยนะครับ ไปเฮ้าจวด ผมค่ายมวยลูกบ้านสวนครับ อ๋อ ค่ายเขาอยู่นี่นะครับผมอยู่ค่ายมวยลูกบ้านสวนเรามาถึงบรรยากาศครับมากับมนุษย์ต่างดาว มาเจอแสงสถานนะครับผม
โอ้ยน้องนี้ดี
ยอดมวยครับยอดมวยยอดมวย สวัสดีครับเพื่อน 500,000 บาทก็ชื่อต่อมวยชื่ออะไรนะ
สมิงดำครับ
สมิงแดงนะครับผม
สมิงดำพี่
สมิงดำครับสมิงดำเนี่ยรายการพันนะครับเนี่ย
เหมือนกันผมที่ไปมาม่าเพิ่งมาซ้อมได้ ไปก่อสร้างมาซ้อมได้เดือนหนึ่งแล้วต่อยไปไฟต์หนึ่งเนี่ยโคตร
มาเลยมาเลย
เทพพม่า ถอดเสื้อถอดเสื้อถอดเสื้อเปรียบมวยเอาเปรียบมวย
ไปแค่ไหนหนึ่งสองสาม
ไอ้นี่ก่อสร้างนี่ก่อสร้าง
รายการผมนี่นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาเที่ยวหามทำลาบก้อยน้องๆกินเนื้อไหมครับเนี่ย
กินกิน
ครับเดี๋ยวทำซอยจุกินครับกะว่าจะมายืมเงินด้วยครับ
ได้
ได้ยังไงล่ะเห็นว่าอะไรยืมเงินได้เด้อ
แต่มีมากกว่าเงินอีกนะ
มีอะไรครับ
มีทีเด็ดให้เล่นทุกอาทิตย์เลย
เงินมีทีเด็ดมวยครับผม ยอดมวยซอยครับผม
ครับผม
อยู่บ้านเพชรกินเมียใส่นะ
แม่นไอ้
แมนเลยมึงไม่ปฏิเสธเลยนะครับผม ลาบก้อยซอยอันนี้กินเนื้อไหมไหนเอง
กินหมดทุกอย่างนี่
เหรอ กล้วยซอยกล้วยดิ
ก้อยก้อยวะ
กล้วยดิถูกไปซอย
มึงแบบนั้นเลย
เชื่อไหมว่าเขาเป็นนักมวยที่เก่งเร็วมากนะครับเนี่ยเก่งเป็นมวยเงินแสนตอนอายุ14 15นี่ ยอดวิชานี่คือเรื่องจริงนะครับเนาะ
ครับ
ตัวประมาณ13 14ตัวเป็นมวยเงินแสนแล้ว
ครับผมครับผม
แล้วก็ต่อยกับพวกมวยดังๆเยอะมากเนี่ยยอดวิชาครับ
ครับ
แล้วก็เป็นคนที่ได้เมียเร็ว มีเมียเร็วมีเมียตะน้อยนะเมียตั้งแต่เด็กประมาณ13 ปีว่ามีเมียเนาะ
บัวครับมีมา17 ปี
7 ปีเอาเดี๋ยวนี้ลูกโทษนะลูกกับเมียอยู่ไสเดี๋ยวนี้
ลูกอยู่กับแฟนเก่าครับ
แฟนเก่าอ๋อตอนนี้แฟนใหม่บ่
ครับผม
โอ้มีแฟนใหม่แล้ว
ครับ เจ้าชู้คือไอ้หลวงเหรอมั้ง
บอกถึงขนาดนั้นหรอก เออแต่ไม่ได้เว่าไอ้หลวง กากอยู่หรอก
ให้มันดูมันว่าไม่เหมือน
ไม่ใช่
มันไม่ใช่
พอดีพอดีครับ
แซ่บไปเนี่ยเนาะ
ครับผมแซ่บแล้ว
แชมป์ไอแชม
การขึ้นรถจังหน่อย เอ้ยเทลงไป
กล้องพี่หลองคือใคร
กูรักเขานะ
อะไรลูก เฮ้ยเขาลูกศิษย์พี่หลองต้องอ่ะ ละเมอก็พูดแต่ชื่อพี่หลองพี่หลองแต่อีทเฮ้ยพี่หลองจะให้พี่มาทำงานมั้ยวะ
ผู้จัดการส่วนตัว
ผู้จัดการส่วนตัวพี่หลองเอ้ยพี่โต้งนะพี่หลอง
แต่เขาโทรมาด่ากูมึงไม่ไปค่ายลูกสวนมันไม่ไปช่วยเขาทำวะมึงก็นอนไหลตายหรอก ไม่ทำงานเดี๋ยวมึงก็นอนไหลตาย
เชฟหลอง
ความดันเบาหวาน
เชฟหลองเชฟหลอง
สุดยอด
สุดยอดอยู่แล้ว
ให้หน่อยครับอุ้ยว่าสันวะ คนมากินเผ็ด
ข้างหน้ามา
ครับต้มอึ่งนะต้มมึงต้มมึงต้มมึง
นี่ไม่เคยทานต้มอึ่งเลยนะ
ได้ได้เดี๋ยวจัดการให้
อร่อยไหม
แซ่บ
แซ่บเลยนะ
วันนี้น้ำไหลนะครับ
ฝนตกก็
น้ำจางเซาหน้าเหม็นเดี๋ยวเพื่อนลองชิมดูก่อน
ลองชิมก่อนใช่ไหมโอเคครับ
คิดไว้นะเหมือนอะไรว่าอันนี้เฮ้ยเหมือนอ้อมน้อยมาโดนก้านคอว่ะ เมื่อวานโดนก้านคอ
ผมยังไม่ได้กินนะอันนี้คือเรื่องจริงเลย ผม
ขมใช่ไหม ได้ อันนี้ขมมี
นัวไหม
รสชาติขมอยู่
นัวไหมถ้าไม่นัวเดี๋ยวใส่ชูรสอีก
เติมชูรสหน่อยก็น่าจะดี
โอ้ยโอเคแต่พอได้ไหมครับ
ครับพอได้พอได้รสชาติลองโอเค เป็นไง ลองชิมเลือดชิมน้ำดู
ผมว่าแซ่บป่ะ แซ่บแล้วแซ่บแล้ว สันมาเอายังกินไหมกินลาบก้อยไหม กินเลยนี่คืออาหารเสริมเว้ย
ไอ้มาร์คอยู่นี่มาร์คชอบแล้วเกินซอยจุเนี่ยซอยจุ
ให้ด้วยครับ1,600ครับรวมหมด1,600ครับ เป็นไง
อร่อยอร่อย
นี่ครับ
ผมแต่ไม่มากผมแต่ไม่มาก
นี่คือลาบก้อยเป็นไงครับพอได้ป่ะ ฝีมือพี่รองเนี่ย อันนี้ลาบก้อยไปยังครับเนี่ยเอาจานลาบไปหน่อยเนี่ยอ่ะ อันนี้คือลาบใส่เครื่องในนะครับเลย
ปีก่อนเลยคนแรก
ผักมาผักอะไรผักอะไร
ลำ แก้วสุ่มเด้อ
พี่โตยก
ไปเอาผักไปดิ
อุ้ย เกือบลืมมันเนี่ย
เร็ว
ล้างแล้วล้างแล้ว ล้างแล้วล้างแล้วมีถั่วด้วยโอ้ยวันรองเย็ดน้ำเขาดีข้างนอกผมเนาะ
ม่อนล่ะ กินเยอะไม่กินเลยน้องกินในไรกินในไรน้อง
เอาครับผัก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 มีผักด้วยครับมีผักด้วย
มอนจะเป็นคนอีสานน่ากิน
ชื่ออะไรวะ ม่อนแซ่บ
โอ้มา
ไอ้น้องเข้าไม่ถึงว่า
แต่ต้มอึ่งยาวมานะ
เดี๋ยวมาคนหน้าบอกพี่อยู่
ตอนที่อยู่นู่นนะเวลาพี่หลอกทำกับข้าว น้องๆใคร
ใครก็ไม่รู้มาห้องเขาเต็มเลย
เฮ้ยมากินข้าวมากินข้าวพี่หลอกดูแลดีเพราะงั้นไม่มีตังค์ไปเรียนพี่หลอกก็ support เรื่องตังค์ไปเรียน
ครับ
จริง
ดีหมดเลยพี่หลวง
ไม่แปลกน้องๆรัก
อันนี้เรื่องจริงเลย
ยืมเงินด้วยบัง ครับ
พี่หลอก
อันนี้คือจะทำให้โต้งน้ำเนี่ยโต้ง ครับ อันนี้คือพี่ห่อใบชะพู ซุปของผม
มาสิมาข้าว
อันนี้เสือ
เสียครับ เสีย หันไปทางกล้องหน่อย ขนาดไม่ค่อยกินเนื้อดิ
มันเป็นงัวป่ะ บ่มันเป็นงัว
เสียกูน่ะสดอีก ซดอีก มีซดน้ำจวบ ยกพวกเมื่อแล้ว
ยอดพี่โต้ง
แกชอบซดอยู่แล้วพี่โต้งอ่ะ
เอาข้าวเหนียวมีไหมล่ะข้าวเหนียวเราไม่มีบ่
เฮ้ยพี่หลองครับ
มาแล้วมา
อร่อยแล้วพี่โต้ง
จะถึงแล้ว
โต้งอร่อยนะ
อร่อยครับอร่อย
สุดยอดเลยว่ะพี่โต้ง
ยอด
ผมดีใจผมมาทำข้าว ลูกบ้านสวนนะครับไม่ว่าจะเป็นบาง ทำกับน้ำมวยดีนะครับเนาะ หัวหน้าค่ายดีมากเลยครับอยู่เหมือนพี่เหมือนน้องนี่สุดยอดค่ายลูกบ้านสวน ก็มีมวยดังๆใครบ้างนะครับ
ลูกสวนเฉยๆครับไม่ใช่ลูกบ้านสวนนะ
พร้อมรบพร้อมรบ
พร้อมรบโอ้กูเห็นฟันมึงและสนุก
กับแว่นไปไง
มีพร้อมรบแล้วใครอีกนะ มี
ดาวิยา
มีพลเกณฑ์
พลวิทยานี่คนอังกฤษอีก
ครับผม
ครับผมก็หลายๆคนแล้วก็มวยวันใครนะมวยวัน
สมิงดำสุไลมานครับ
สมิงแดง
ตาม
สมิงดำสมิงดำแล้วก็สุ
สุไลมาน
ไลกรรม สุไลมานก็มีนะครับผม
นี่แล้วตัวทีเด็ดนี่ครับพี่ตัวทีเด็ดเลยครับ
ก็หลายๆคน แล้วก็อีกคนนึงครับผมแล้วก็จะมาฝากด้วย
ผมต้องย้ายมาอยู่ค่ายนี่ทำไม
นี่เขามีเพื่อน
มาไหมมาไหมมาไหม
เขา
โอ้ผมไม่ ว่าง
ไม่ว่าง ไม่ว่าง ก็จะ
ไม่ยอมนะ
สาบานกับน้องผม เลือดเยอะๆครับครับครับ
พี่หลองเขาเหรอ
มาส้มตำแกงส้มตำมาดิ
ไม่ต้องเลี้ยงก็ได้
นี่เขาเรียกว่ารอยเลือด
เหี้ยไม่เป็นไรเหี้ยผมมากเหี้ยไม่ต้องเลี้ยงก็ได้
ครับอันนี้ก็เกิดว่ารอยเลือด รอยเลือดครับรอยเลือด
จริงสาบานเลยผมไม่เคยกินแล้วถ้าไม่ใช่พี่หลองทำเนี่ย
กินเลือดสาบานกันนะมึง
พูดไปเรื่อยแล้วบอกชอบวีรชัย
อย่าสาบานกับพี่เลยโต๊ะ เดี๋ยวกูกลัวกูยืมเงินมึงยืมเงินกูอ่ะ
ไม่ยืมขอ
นี่ครับ
ไม่เคยยืม
อันนี้คือรอยเลือด กูไม่กินเนื้อกูไม่กิน
เดี๋ยวดิ
เอาเลยเพื่อนเอา
ไอ้วอมกี่โมงแล้ววอม
เพื่อนโต้งเราเป็นเพื่อนกัน
ครับ
เฮ้ยเราต้องรีบอ่ะ
พี่
พี่น้องครับพี่น้องกันตลอดไป
เฮ้ยมวยต่อยเหี้ยไม่ไหวเหี้ย
นี่โมงละ
ครับ
รอยเลือดจ้ะ
เราไปดูพี่สองผู้สาม
ที่แพ้นั่นหรอ
ถึงเก้า
แพ้ถึงก้า
พี่แต่ถ้าเป็นที่มันราคาแกไม่ถึงมา แต่ว่าแก
พวกเราพอต่อยโดน
โอ้มาโอ้ย